หรือที่เรียกกันว่าวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระครูบาก็ได้ดำริ ประกอบพิธีมงคลเททองหล่อรูปเหมือน หลวงปู่ทวด กับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ขนาดเท่าคนจริงหน้าตักสามสิบนิ้ว หล่อด้วยทองสำริด ในพระสูตรกล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่ได้ร่วมสร้างพระพุทธรูปก็ดี สร้างพระอริยสงฆ์ก็ดี บุคคลผู้นั้น ถือได้ว่าปิดอบายภูมิ นั่นคือมีสุคติมีสวรรค์เป็นที่ตั้งมีมนุษย์สมบัติเป็นที่ตั้ง อีกทั้งยังบุคคลใดได้ไปกราบไหว้ขอพรพระที่เราได้ร่วมสร้างเอาไว้ เราผู้ร่วมจารึกชื่อวันเดือนปีเกิดผู้ร่วมสร้าง ก็ได้บุญอยู่ทุกขณะ นั่นเท่ากับว่าเราได้ร่วมกันสืบสร้าง สานต่อพระพุทธศาสนาด้วยวิธีหนึ่ง คือการสร้างพระ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พระครูบาก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างพระก็ดีทำบุญจารึกชื่อ ลงบนทองคำแท่งก็ดีแผ่นดวงโภคทรัพย์ก็ดี วันนี้เราท่านทั้งหลายได้บุญทั่วกัน พุทธายะ นะมาภะภะจาภะกาสา นะ มาอาโอ นา อา นาวะ อิสวาสุสุสวา อิปะทวีอาโป วายโย เตโส นะโมพุทธายะ มาหิตาปาสิสาปาสิสาอุมาภาลุอุทังอันโตนะโม พุทธายะ นะ มาภะภะอิสวาสุอุทา สิทธิการิมภาวะพุทธพุทธาพุทเท พุทโธ พุทธังนากันตังอา พุทโธ นะโม พุทธายะ ชัยมังคลัง นะ โม พุทธายะ นะ มะ ภะ คะ จะ ภะ ตัสสะ นะ มะ อะอุ นะ อะ ยาวะ อิสวาสุสุสวา อิปะทวีอาโป วายโยเตโช นะโม พุทธายะ มาติตาปัสสิสาปัสสิสะอุมาทานุพุทธังอัตโทนะโม พุทธายะ นะมะภะคะอิสวาสุ พุทธา อัตถาสิทธิกาลิกาวะพุทธาพุทธาพุทเท พุทโธ พุทธังนะกันตังอะระหังพุทโธนะโม พุทธายะไตยมังคลัง